สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะคะทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนมีอะไรบ้าง มีพนักงานขายไข่นะคะ ทุกคนพ่อค้าขายไข่นะทุกคนเราจะกดคุย มีอะไรบ้างทุกคนแล้วคุยไปก่อน นี่มันก็บอกว่าซื้อหนึ่งเก้าสิบเก้า Robux ลบสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ้ยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าซื้อสิบฟองอ่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน มีประมาณนี้ก็คือเป็นไข่ขายแหละ แล้วก็จะมีไข่ฟรีทั้งหมดสี่ฟองนะคะทุกคนก็คือหาได้ที่ไหน หาได้จากการตกเมกกาลาดอนจะตกคาเคนตกออก้า แล้วก็ตกวาฬสีน้ำเงินนะคะทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเรือนะ เรือตัวนี้เป็นเรือสีเหลืองนะคะทุกคน นี่ เรือตัวนี้ชื่อว่าโทโร่เรวนะทุกคน จากที่มี หนึ่งหมื่นห้าพัน ตอนนี้เหลือศูนย์แล้วทุกคนไม่มีแล้ว ไม่มีให้ซื้อแล้ว ความเร็ว สองร้อยสี่สิบ พวงมาลัย แปดสิบ นะทุกคน การเร่งความเร็ว ศูนย์จุดหก นะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้หมดสต็อกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวในร้านค้า ร้านค้ามีอะไรเข้ามาใหม่ เรือใหม่นะคะทุกคน เรือนี้มีชื่อว่าเรือแข่งรถสีแดงนะทุกคน ก็คือราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะ มันมีโคมไฟด้วย สองร้อยเก้าสิบเก้า ลัคกี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็มีเป็นเบ็ดพระธาตุสวรรค์นะทุกคนสำหรับไม้บรรทัดศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux แล้วก็ก้านกล้วยนะคะทุกคน ราคา สามพัน บาท ตอนนี้หมดแล้วทุกคน หมดแล้ว แล้วก็มีเป็นสมอเรือ เจ็ดสิบเก้า นะคะทุกคน โดน เจ็ดสิบเก้า เจสตริง เก้าสิบเก้า นะทุกคน ถ้าซื้อแพ็กเกจรวมก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จริงๆ สองร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ว่าตอนนี้ลดให้เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะทุกคน หมดแล้วทุกคน โอเคทุกคนวันนี้พี่ก็จะไปทำรองเท้า เอ่อ เดอะ เดอะแฟตนั่นเองนะคะทุกคน วิธีทำก็ให้เราไปหาที่ก่อสร้างนะคะไปหาที่ก่อสร้าง ไปไงเอ่ยทุกคนมาช่างเรือก่อน ถ้าทุกคนเกิดอยู่ที่เกาะอาโรสอะทุกคนก็ตามมาได้เลยนะทุกคนเกาะอาโรส นี่คนที่เกิดเกาะอาโรสก็ขับมาด้านนี้นะ มาตรงนี้นะ มันจะมีเรือดำน้ำแล้วก็ไปทางนี้นี่ทุกคนเจอแล้ว ทุกคนลองวนดูเผื่อมันจะเจอนะทุกคนใครที่มาอาโรสแล้ว ต่อไปก็ปีนขึ้นไปนะทุกคนปีนเชือกขึ้นไป แล้วเราก็ขึ้นไปเลยนะทุกคน เราจะต้องไปคุยกับด็อกเตอร์นะทุกคนที่อยู่ในที่ก่อสร้างแห่งนี้ นี่นะทุกคนมาทางนี้นะ มาคุยกับด็อกเตอร์ คุยดูทุกคน โอเคทุกคนก็ทุกคนก็คุยให้มันเสร็จไปเลยนะอันนี้พี่เคยคุยไปแล้วแล้วมันก็จะมีสถานที่สามที่ที่เราจะต้องไปตกเอา ส่วนประกอบของรองเท้านะคะทุกคน โอเคทุกคนสถานที่แรกก็คือมหาสมุทรนะคะทุกคนสถานที่ที่สองก็คือซันสโตนนะคะทุกคนสถานที่ที่สามก็คือเกาะเห็ดนั่นเองนะคะทุกคนและวิธีตกก็คือเราจะต้องไปเอาออโรรานะทุกคนก็คือไปตรงถ้ำสีเขียวค่ะทุกคนโอเคทุกคนเราไปกันดีกว่า ทุกคนก็ตามพี่มาได้เลยนะทุกคน ว่า ที่ซื้อเอ่อโทเทมออโรราอยู่ตรงไหนนะทุกคนโอเคทุกคนก็ไปตรงเกาะซันสโตนก่อนนะทุกคน อ๋อนี่ไงทุกคนมันขึ้นแล้วเกาะซันสโตนอยู่ทางนู้นโอเคทุกคนถึงเกาะซันสโตนแล้วแล้วเราก็เข้ารูตรงนี้นะจากนั้นก็ขับตรงไปเลยอยู่แถวนี้แหละทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนนั่นไงทุกคนอยู่แถวนี้ไงก็คือทุกคนจะต้องมาตรงเกาะซันสโตนแล้วก็ลอดนะแล้วเราก็มาตรงนี้เลยโอเคทุกคนจากนั้นเราก็ใส่อุปกรณ์ดำน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็ดำน้ำลงไปนะทุกคน ห้ามชนทุ่นระเบิดนะทุกคนถ้าชนทุ่นระเบิดทุกคนก็จะตุยกลัวชนมากเลยเพราะว่าพี่มองไม่เห็น ตอนนี้ก็อยู่ในอุ้ยทุกคนเหมือนพี่เจอพี่อาร์มหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าคนนี้ คนนี้แหละมีเบ็ดเดลิฟนี่ทุกคนเจอพี่อาร์มแล้วแล้วเราก็เดินตามพี่อาร์มไปเลยทุกคนรู้ไหมเนี่ยว่าข้าปั้นมาตามแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปตรงนี้นะโหนสลิงทุกคนโหนสลิงมาตรงนี้จากนั้นก็รอพี่อาร์มโอ้โห โอ้โหไม่น่าหวาดเสียวเลยพี่อาร์มเล่นเอา glider ไปด้วยไหมเป็นหนึ่งนะอันนี้แหละ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะ มันก็จะมีท่อนท่อนไม้อยู่ตรงแถวนี้ แล้วเราก็ปีนขึ้นไป แล้วก็ อืม ปีนขึ้นมาตรงนี้นะทุกคน ใช้กระดานขึ้นสูงอ๋อไม่ใช่ทุกคนต้องขึ้นมาทางนี้ แล้วก็โอ้ยอะไรเนี่ยเผลอไปกดอีกแล้ว เอาใหม่ทุกคน บินมาตรงนี้นะทุกคน จากนั้นก็กระโดดขึ้นไป จากนั้นมันก็จะมีที่โหนสลิงนะ แล้วเราก็ปีนขึ้นมาตรงถ้ำนะ แล้วเราก็ตามรูไปเลย อุ้ยทุกคน ตรงนี้ก็จะแบบเป็นถ้ำเขียวๆนี้ทุกคนถ้ำเขียวเอ่อโอเคไปตรงนี้ต่อนะทุกคนใช่หรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยเครียดมากเลยทุกคนอุ้ยทุกคนนี่ไงโทเทมออโรราดูราคาก็แป่งแล้วดูราคาก็แบบไม่มีเงินซื้อมาม่าแล้วทุกคนราคาเนี่ย แต่ก็ต้องซื้อให้ทุกคนดูนะ ดูราคาสิ ซื้อมาแล้วทุกคน อืมอืมสองพี่ซื้อสามอันนะทุกคน นี่เหลืออยู่สี่ล้าน แล้วก็ออกจากถ้ำตรงนี้คืออะไรนะทุกคน ลองตกใหม่แล้วกันนะทุกคน โยนไม่ได้ทุกคนโยนเบ็ดไม่ได้ แล้วก็ออกจากถ้ำ เมื่อกี้ดำขาวทุกคน เมื่อกี้มันขึ้นดำขาว อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะทุกคน เอาไว้ก่อน นี่มันคืออะไร มันคือตัวเร่ง speed ใช่ไหม เขาบอกว่า quest คือให้หา เอ่อวันนี้จับ boost เชื้อเพลิงจรวดแล้วก็แกนความเร็วอุ๊ยอันนี้แกนความเร็วนี่มันขึ้นว่ามันมันเขียนว่าใช่ทุกคน big speed อันนี้แหละ เย้ โอเคทุกคน พี่ก็ขอไปพักก่อนละกันนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ค่อยไปเกาะต่อไปละกันทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบายโอ้พี่ได้มาแล้วที่เร่ง speed ว้าว น่ะ